โอ้คุณกำปั้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมกับบ้านเช่นเคยครับ
ค่ะอยู่กับทรายค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะคุณกำปั้นของดิฉันนะคะเขากำลังมองหารถรุ่นอะไรอยู่นะ
วันนี้นะครับผมอยากจะได้กับ Mercedes-Benz E สองห้าศูนย์ CDI BlueEFFICIENCY ครับ สองจุดหนึ่ง ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง Elegance Sedan เกียร์ออโต้พอจะมีไหมจ๊ะ
โอ้ยคุณกำปั้นคะบอกชื่อรุ่นมาซะละเอียดขนาดนี้ไม่มีไม่ได้หรอกค่ะสำหรับคนลูกค้าอย่างคุณกำปั้นลูกค้าประจำของเราค่ะนี่เลยค่ะสำหรับ
<laughs> อืม
Mercedes-Benz รุ่นที่คุณกำปั้นตามหาอยู่
ฟริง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 สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับเอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านครับแน่นอนกลับมาเจอกับเราสองคนนะครับกับ
ว้า ว
Wachirayont Channel มาพร้อมกับรถสวยๆนะฮะแล้วก็รถมือสองคุณภาพดีที่คุณมั่นใจได้อย่างแน่นอนนะครับว่าเราจะดูแลคุณอย่างเต็มที่เลยตอนนี้ถึงคิวแล้วอีกหนึ่งคันที่หลายคนรอคอย
จ้ะ
แต่ว่าหลายคนพอพูดถึงรถเบนซ์ที่มีความหรูหราแบบนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเกินเอื้อมเอ
กลัวมาก ไม่สามารถเป็นเจ้าของได้ไม่สามารถจับต้องได้แน่นอนโดยเฉพาะดิฉันเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยรุ่นที่เราจะนำเสนอนะคะอยู่ด้านหลังนี้แล้ว
อ ใช่แล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับรุ่นนี้ครับคือ Mercedes-Benz E สองห้าศูนย์ นะครับ ซี ดี ไอ ตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยครับว่ามาพร้อมกับระบบที่บอกไปนั่นก็คือ BlueEFFICIENCY ครับระบบนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นระบบที่สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานด้วยแล้วก็ลดมลพิษด้วยนั่นเองอได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
ว้าว Mercedes-Benz แต่ประหยัดน้ำมันแล้วก็ช่วยลดมลพิษรักโลกของเราด้วย
เออ ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันก่อนเลยดีกว่าครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับเป็น
ว้าย
Elegance Sedan เกียร์ออโต้เลยทีเดียวรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับสีสันที่หรูหราขาวมุกมุกแบบนี้โอ้โห ยังไม่พอนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระจังหน้าแล้วก็ตาเบนซ์นะครับที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยทีเดียวก็มาแบบใหม่เอี่ยมคมกริบเลยเห็นภายนอกสวยๆแบบนี้แล้วอยากเข้าไปดูข้างในกันไหมครับอยากไหมฮะ
อยากสิคะคุณ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าไปดูข้างในตอนนี้กดไลค์ก่อนกดแชร์ด้วยหรือว่ากดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งก่อนครับกดหรือยัง
กดแล้วค่ะคุณกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ได้ให้พลาดข่าวสารดีๆก่อนใครว่าแต่ตอนนี้ดิฉันพร้อมแล้ว
อ่า ใช่แล้วนะครับ
คุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะ
คุณพร้อมไหมฮะคุณผู้ชมพร้อมแล้วสายพร้อมแล้วตอนนี้ผมยังไม่พร้อมนะเดี๋ยวเรา
คุณคุณคุณต้องพร้อมก่อนชาวบ้านเขานะคะเพราะว่าคุณจะต้องเป็นผู้
อ๋อเหรอ อ๋อ
present คันนี้รถหรูดูดีกับ Mercedes-Benz คันนี้ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ อ๋อ โอ้ my god รัศมีคุณหนูทรายนะคะ อยู่ใน Mercedes-Benz คันนี้แล้วว่าเป็นบุญของดิฉันจริงๆ
อื ม
ได้มานั่งรถหรูแบบนี้คุณป้าน
แน่นอนนะฮะความหรูหราความทันสมัยแบบนี้เนี่ยคุณสามารถจะสัมผัสได้เปิดประตูเข้ามาปุ๊บคุณจะได้พบเจอคอนโซลหน้ารถนี่มีการแบ่งด้วยนะครับว่าเป็นรูปแบบของลายไม้อ่อนๆแบบนี้นั่นเองอ๋
โอ้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ
อ
ใครที่อยากจะมีรถหรูแล้วก็มีความเป็นสปอร์ตภายในตัวนะคะคันนี้เนี่ยประกอบไปด้วยหลังคาสลูปด้วย
จ้ะ ว้าว
คุณป้าเราโชว์หลังคานี้เล
เอาละและนี่คือไฮไลท์นะครับของคันนี้เลยทีเดียวถ้าเกิดอยากจะนอนดูดาวเราก็เปิดนะฮะหน้าต่างของเราได้ตัวซันรูฟของเรา
ย ที่รักที่รักอุ้ยคุณ
เอาล่ะอ่ะนี่นะครับสำหรับใครที่บอกว่าซันรูฟของเราเนี่ยเป็นกี่ระบบนะครับเริ่มต้นระบบแรกเนี่ยก็จะมีม่านกันไว้ก่อนหนึ่งระบบหรือว่าหนึ่งชั้นนั่นเองเอาล่ะและเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไฮไลท์ของคันนี้เป็นอย่างไรและนี่ครับคือ
กล้องเห็นไหม
เห็นไหมครับว่าคุณสามารถที่จะสัมผัสบรรยากาศด้านนอกได้แบบสบายๆเลยทีเดียวอ่ะเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าคุณชอบแบบนี้แล้วนี่เป็นแค่ออปชันแรกเท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูออปชันอื่นๆกันต่อเลยดีกว่า
อุ้ยตายดีมากคุณผู้ชม อุ้ยคุณผู้ชมเจ้าของรถเดิมเนี่ยเขาดูแลรถได้สภาพดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมลองดูสิว่าด้านในตรงคอนโซลด้านหน้าเนี่ยยังไม่แตกยังใหม่ยังเงาอยู่เลยแล้วก็
นี่ อืม ใช่ครับ
ถ้าระบบเสียงตัวนี้นะคะก็จะอยู่การควบคุมด้านหน้าและยังมี Navigator นำทางด้วยเห็นไหมคะเห็นจอแสดงผล่ด้านหน้าไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะก็มี
นี
Navigator นำทางด้วยมาพร้อมกับเกียร์ออโต้พวงมาลัยฟังก์ชันนะคะใครที่อยากจะได้รับความสะดวกสบายคันนี้ขับง่ายมากๆเลยค่ะ
ถูกต้อง แล้วตอนนี้นะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับหายห่วงแน่นอนแนวด้วยความที่เป็น Mercedes-Benz ครับเรามี Airbag เนี่ยถึงสี่ลูกเลยด้วยกันบริเวณด้านหน้าแล้วก็ในเรื่องของความบันเทิงสื่อบันเทิงต่างๆที่จะเกิดขึ้นภายในรถนะครับคุณผู้ชมฮะคุณเคยได้ยินลำโพงยี่ห้อ
โอ้โห
Harman Kardon ไหมฮะ
ว้าว
นี่เขาบอกว่าเป็นแบบชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยที่เขาทำเกี่ยวกับเครื่องเสียงเกี่ยวกับลำโพงแน่นอนครับว่าอยู่บริเวณด้านหน้าของเราเป็นที่เรียบร้อยนี
โอ้เป็นระบบเสียง surround รอบคันเลยคุณผู้ชม
่ ใช่แล้ว
แล้วก็ด้วยความทันสมัยนะคะเทคโนโลยีของรถรุ่นนี้เนี่ยระบบต่างๆจะเป็นระบบไฟฟ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นระบบการปรับพนักพิงที่นั่งนะคะก็เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนี
อืม นี่นะฮะถ้าเกิดว่าอยากจะพักผ่อนสายตาของคุณนะฮะชมฟ้ามองดาวนะครับก็สามารถที่จะปรับเบาะได้ตามสรีระของแต่ละท่านได้เลยนะครับด้วยความเป็น
่นี่
Mercedes-Benz เพราะฉะนั้นแล้วครับว่าตอนนี้ใครสนใจนะครับเรามีอีกหนึ่งคันที่คุณสามารถจะจับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายดายเลยทีเดียวแต่ก่อนอื่นจะจับจองเป็นเจ้าของต้องทำงานก่อนยังครับ
ฮะฮะ
ยังไม่รู้ก็ทำงานอีกเหรอ
ฮะ โอ้ยคุณผู้ชมเบาะมันสบายมากๆเลยค่ะดิฉันหลับไปไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ยอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะเป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะอันดับแรกเลยค่ะเพียงคุณมีเงินเดือนพื้นฐาน
เออ อืม อ๋อ
ส มหมื่นหกพัน บาท ให้คุณได้ผ่อนสบายๆนะคะ
ว้าว
เพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญหลายคนอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคันนี้มีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ คุณกำปั้นคะ เป็นเจ้าของ Mercedes-Benz เปิดประทุนได้เบาะไฟฟ้าก็มีเครื่องเสียงดีรอบคัน
โอ้โห นั่นสิ
ในราคาเพียงแค่ แปดแสน ปลายๆเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ช
แปดแสนปลายๆเท่านั้นเองนะครับ
ม
รวมไปถึงกับใครที่มีปัญหาในเรื่องของสลิปเงินเดือนต่างๆ หรือว่าในเรื่องของอาชีพเนี่ยเข้ามาปรึกษาเราก่อนได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ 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 ครับ
และสามารถติดต่อได้ที่อีกหนึ่งเบอร์ค่ะ ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก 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 ค่ะ
ใช่แล้วนะ รวมไปถึงเรายังมีเป็น ไลน์ แอดด้วยนะครับ นั่นก็คือ แอด วชิระยนต์นั่นเอง
ค่ะและยังมีช่องทางการติดต่อนะคะ ใครที่อยากจะเข้าไปดูรถเพิ่มเติมนะคะ คุณก็สามารถเข้าไปติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วชิระยนต์ ดอท คอม ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะครับ Facebook Fanpage นะครับที่จะคอยอัปเดตรถแบบเรียลไทม์เลยทีเดียวนะครับ Wachirayont รถมือสอง
และก็อีกหนึ่งช่องทางสุดท้ายค่ะ ที่จะได้เจอพวกเราสองคน แล้วก็ได้เจอรถรุ่นใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ นั่นก็คือ Wachirayont Channel นั่นเองนะคะ เข้าไปดูได้ในช่อง YouTube ค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยค่ะเอ
อ่าเราจะได้เนี่ยพบเจอกับรถคันใหม่ๆ
อ
รวมไปถึงกับโปรโมชั่นเด็ดๆ โปรโมชั่นแรงๆนะฮะที่จะตอบโจทย์ให้กับลูกค้าทุกท่านเลยทีเดียว อย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่าชอบแบบนี้แล้ว อยากจะลองอยากจะสัมผัสนะครับ วันนี้เนี่ยเราให้คุณได้มาทดสอบได้ test drive กันได้ด้วย โทรหาเราได้ทุกวัน เพราะเราเปิดทุกวันครับ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกานั่นเอง
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะคุณผู้ชมคะในเรื่องของความปลอดภัยตอนนี้นะคะเราได้มีการพ่นฆ่าเชื้อนะคะเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าทุกคนแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะหมดห่วงได้เลย
ใช่แล้วนะครับ ดูแลคุณนะครับตั้งแต่วันแรกที่เดินเข้ามาหาเรา รวมไปถึงกับการดูแลหลังการขายก็ดีเยี่ยมเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าจะเลือกหรือว่ามองหาครับรถมือสองคุณภาพที่คุณมั่นใจได้ ต้องที่นี่เลยครับ Wachirayont ครับ ใหญ่ที่สุดในเส้นแจ้งวัฒนะหลักสี่ครับ
โอเค เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนขอตัวไปเที่ยวก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันได้ใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามไปด้วยนะคะ ว่าเราจะมีรถรุ่นอะไรมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนขอตัวไปเที่ยวก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย